ซุ่มขี่กระตือแม่งได้เลยกูโบเห็นอ่ามึงดวงเลยดูดิเคสอย่างนี้เขาอยู่แขวงสาละวันถูกลูกถูกเอาตัวจากไปในแผ่นดินราชอาณาจักรของสปปลาว แต่ปรากฏตัวลูกอยู่ในแผ่นดินไทย ผมใช้วิธีการของผม เอานะบ่อยากว่าหรอกว่าผมเห็นยังแน่เอาเป็นว่าเขาได้มา ด้วยรอยยิ้มเขาได้ลูกเขามาแล้วเอากลับคืนสู่อ้อมกอดของเขานะครับแล้วเขามีรอยยิ้ม อย่างน้อยๆพี่น้องชาวลาวทั้งประเทศได้ดูคลิปนี้เขาก็คงจะดีใจและภูมิใจในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทางการไทยซึ่งเป็นตำรวจนายดาบกากๆคนหนึ่งนะครับไม่ได้มียศใหญ่ไม่ได้มีอำนาจสั่งการไม่ได้มีงบประมาณอะไรแต่นี่คือความสุขของพี่น้อง เพื่อนร่วมโลกนะครับและเป็นเรื่องของระหว่างประเทศนะครับ ผมไม่ต้องมีผู้บังคับบัญชาคนไหนมาตบไหล่แล้วบอกว่าจอห์นนี่มึงเจ๋งมากหรือโทรมาขอบคุณหรอกไม่ต้อง เพราะปกติก็ไม่เคยมีนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือความภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวนี่พี่น้องชาวลาวเขามาด้วยรอยยิ้มและมาด้วยมาก้มกราบอ่ามาขอบคุณเดินทางมาได้ใส่นี่มือนี่
มาแต่สาละวันเลยแข้งสาละวันเลย
มาแต่สารวัตรเลยค่ะ
สารวันเนาะ
โดย
โดย
อ๋อ
ใจมาอ้ายจะว่ามาเมื่อวานนี้ใจมาก
ตั้งใจมา ขอบใจอ้ายแหละเพราะว่าได้ก็ได้จากอ้าย
โอ้ตั้งใจมาหาอ้ายได้ก็ได้จากอ้ายนี่คือป่าของเธอป่าของพี่น้องเฮา นี่คืออยากให้ซุ่มที่มันด่า